ครับวันนี้เราจะมา ดูเครื่องฟอกอากาศอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นแบบ ติดผนังแล้วก็ เป็นการฟอกอากาศแบบการดึง ตัวอากาศจากภายนอกนะครับผ่านเครื่องฟอกเข้ามาแล้วก็พ่นออก ด้านบนนะครับมันก็จะมีเป็นปล่องสำหรับพ่นอากาศออกมาโดยที่ ตัวนี้จะต้องเจาะผนังนะครับก็คือเจาะเป็นกำแพงเป็นรูกว้างเลย นะครับความกว้างของรูน่าจะประมาณสัก9นิ้ว10นิ้วได้นะครับตัวนี้จะเป็น โมเดลของ Xiaomi นะครับรหัสรุ่นจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยาวนิดนึงนะ มันเป็น Xiaomi Fresh Air แล้วก็โมเดลจะเป็น MJXFJ 300 แล้วก็ G1 G1 นะครับโอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่จริงๆมันมีหลายไซส์นะครับ มันมีรุ่นที่เป็นตัว ไซส์ขนาดเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งก็มีซึ่งก็จะทำการฟอกอากาศ เพื่อที่จะรองรับพื้นที่ที่ ประมาณสัก 7-80 ตารางเมตรส่วนตัวนี้จะได้อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก 120-150 ตารางเมตร นะครับก็ผมติดไว้ตัวนี้ที่ชั้นล่างมันก็จะดึงอากาศเข้ามาแล้วก็ฟอกเข้าไปทั่ว พื้นที่ในห้องในบ้านนะครับหลายห้อง ก็ข้อดีของมันก็คือเป็นการเติมอากาศดีนะครับก็คือดึงอากาศเสียนั่นแหละเราก็มาฟอกซะ นะครับแล้วก็พ่นออกมา เติมอากาศเข้ามาในบ้านทำให้อากาศเนี่ยในบ้านเนี่ยมีความ บริสุทธิ์แล้วก็สดชื่นกว่านะครับก็กรองฝุ่นออกมาแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่ออากาศข้างในมันหนาแน่นขึ้นเนี่ยมีการดึงอากาศเข้ามาในบ้านเนี่ย มันก็จะช่วย ดันไม่ให้อากาศที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามาตามซอกตามประตูหรือว่าตามหน้าต่างอะไรอย่างนี้ได้ นะครับมันก็จะทำให้อากาศในบ้านเนี่ยสดชื่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ต่อให้ด้านนอกมีอากาศเสียยังไงนะครับโดยที่เชียงรายวันนี้เนี่ยโอ้โห นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เกิดปัญหาหมอกควันนะครับทั้งไฟป่าทั้งในประเทศเองก็ดีแล้วก็ทั้งนอกประเทศเองก็ดีนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ สาหัสสากรรจ์นะครับอย่างวันนี้ข้างนอกอากาศเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเลวร้ายนะครับแล้วก็แย่นะครับแล้วก็เป็นติดต่อกัน หลายอาทิตย์จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้น หลายอาทิตย์ติดต่อกันนะครับไม่ใช่หลายอาทิตย์ด้วยหลายเดือนนะครับช่วงเนี้ยตั้งแต่ช่วงเดือน มีนาไปจนถึง น่าจะเกือบเข้าพฤษภานะครับก็เกือบกินเวลาเกือบ 2-3 เดือนน่ะ อากาศที่เชียงรายก็จะแย่ไม่ใช่ที่เชียงรายอย่างเดียวนะครับก็คือทางภาคเหนือเนี่ยแหละก็จะแย่ไปกันหมด เพราะฉะนั้นมันจำเป็นนะครับที่จะต้องติดเพราะถ้าบอกว่า มันจะมีโอกาสที่จะอากาศกลับมาดีตลอดทั้งปีไหมมันก็คงไม่มีนะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ ต่อให้เราทำดีแค่ไหนเนี่ยต่อให้เรามีมาตรการแค่ไหนผมว่า มันต้องอาศัยความร่วมมือของทั้ง ประเทศเพื่อนบ้านทั้งทุกที่อะ รอบบ้านเราต่อให้เราไม่เผาเนี่ยไม่ได้มีการเผาเนี่ยก็จะเห็นนะถ้าเกิดดู ใน การเช็คในแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าจุดเผาไหม้ที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเกิด รอบประเทศไทยด้วยนะก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเผากัน อ่ะมาว่ากันต่อ วันนี้จะมาลองเปลี่ยนนะครับผมได้ไส้กรองมานะครับจริงๆตัวนี้เป็นโมเดลที่มีไส้กรองทั้งหมด2โมเดลนะมี2ชุดนะครับ ในการกรองเนี่ยมันจะกรองทั้งหมดสักครู่นะครับ โอเคจะให้ดูก่อนในการกรองเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2กล่อง ตัวนี้จะเป็นชั้นบนนะครับชั้นบนแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชั้นที่2แล้วก็อีกชั้นหนึ่งมันจะเป็นชั้นตะแกรงนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราเปิดฝาออกมาจะเห็นนะครับผมจะถ่ายให้ดูแล้วก็ โดยที่ไส้กรองตัวนี้จะเปลี่ยนบ่อยที่สุดราคาตกอยู่ประมาณ 800-900 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้หาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับมันจะมีขายอยู่ ก็จะเป็นกรองชั้นที่2คือการดึงอากาศเนี่ยมันจะดึงอากาศจากชั้นล่างเข้ามาผ่านตัวกรองหยาบที่เป็นกล่อง ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนแต่ว่าก็ทำความสะอาดเดือนหนึ่ง2เดือนก็ทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งนะครับมันจะเป็นกรองไอ้พวกแมลง ซึ่งมันจะเป็นด่านหน้าในการคัดกรองพวก ฝุ่นหยาบหรือว่าพวกแมลงอะ่ะเวลามันดูดอากาศเข้ามาจากหลังบ้านที่เราเจาะผ่านตัว ไส้กรองอากาศถูกไหมมันก็จะผ่านตัวที่เราเจาะรูไว้นั่นแหละผ่านช่องลมอ่ะ มันก็จะมาถูกกล่องตัวนี้เก็บกักไว้พวกแมลงต่างๆหรือว่าเศษฝุ่นเศษอะไรเงี้ยที่มันใหญ่ๆ จากนั้นค่อยผ่านตัวอากาศก็จะถูกดูดขึ้นมา ผ่านไส้กรองที่เป็นกรองที่ชั้นที่2นะครับ โดยที่พอผ่านไส้กรองชั้นที่2แล้วเนี่ย อากาศตรงเนี้ยมันก็จะสะอาดระดับหนึ่งแล้วมันก็จะเป็น แทบจะกรองไอ้พวก PM 2.5 ได้เกือบ 60 70 80% แล้วนะครับแต่ทีนี้ก็มีกรองชั้นที่3ก็จะเป็นกรองใหญ่ ไอ้ตัวกรองใหญ่เนี่ยก็จะ ติดตั้งอยู่ข้างบนตัวกรองใหญ่เนี่ยก็จะทำให้อากาศบริสุทธิ์อีกเพราะฉะนั้นเราก็จะกรองทั้งหมด3ระดับ นะครับก็จะช่วยให้อากาศนี้สดชื่นยิ่งขึ้น ตัวกรองเนี่ย ตัวกรองใหญ่จะราคาจะค่อนข้างสูงนะครับราคาอยู่ประมาณ 1,600 1,700 บาท ไส้กรองหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แต่อันนี้ผมใช้ไปแล้วแหละ ใช้ไปเพิ่งเปลี่ยนไป โดยที่กรองใหญ่เนี่ยมันจะใช้ได้อยู่อายุการใช้งานก็จะอยู่ประมาณสัก1 ปีถ้าอากาศไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าถ้าอากาศอยู่ที่ระดับ 400-500 แบบเนี้ย6 เดือนเนี่ยควรเปลี่ยนทีนึงตัวนี้ก็เหมือนกัน ควรเปลี่ยนอยู่ที่6 เดือนนะตามคำแนะนำแต่ถ้าอากาศแย่ลักษณะแบบนี้ก็3 เดือน นะครับ3 เดือนเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ3 เดือน4 เดือนเนี่ยเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งก็น่าจะเพียงพอโดยเฉพาะถ้าเราเปิด automatic ไว้แบบเนี้ยตอนนี้มันทำงานโดยทำงานผ่านแอปนะครับตัวนี้เป็นของ Xiaomi นะเดี๋ยวหลายคนก็คือใช้แอป Mi Home นั่นแหละในการควบคุมแต่ว่าที่ผมเอามาติดตั้งเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาจีน เป็นเวอร์ชัน China version นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าจะลงแอปอะไรเนี่ย มันต้องลงผ่านแอปที่เป็นตัวแอปChina version นะครับ เป็นแอปเสี่ยวมี่เป็น Mi Home อะที่เป็นเวอร์ชัน China มันถึงจะ login แล้วก็ถึงจะ Active กับระบบได้ ความสามารถพิเศษหลักๆ จริงๆ ก็กดผ่านหน้าจอนี้ก็ได้นะ เป็น touch screen นะ นี่แบบนี้ก็จะเป็นการตั้งอยู่ในโหมด เพื่อไม่ให้มันพัดลมมันเสียงดังเนี่ย มันก็จะอยู่ในโหมดที่เป็น sleep mode เป็นโหมดกลางคืนนะมันก็จะเบาๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นปรับเองนะครับ ก็คือกำลังสูงละนะครับ แล้วก็จะมี auto มี 3 โหมด ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเลือกเปิดฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์คือ ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย เวลาหนาวๆนะครับ อุณหภูมิมันหนาว บางทีมันดูดอากาศเข้ามาในบ้านมันก็จะเย็นถูกไหมถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นๆยิ่งเชียงรายเนี่ยโอ้โห นะครับพอช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ ตัวเลของศาเนี่ย5 4 5 องศาก็เคยเห็นนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันดูดอากาศเย็นเข้ามามันก็ไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ดูดอากาศเข้ามาเนี่ยเมื่อมาผ่านฮีเตอร์แล้วปล่อยออกมา อุณหภูมิที่ได้มันก็จะอยู่ประมาณสัก 20 25 องศา มันก็จะทำอุณหภูมิได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะปล่อยออกมา เพราะฉะนั้นในบ้านก็จะอุ่น แล้วก็อากาศก็จะสดชื่นด้วย นะครับ อย่างตัวเลขเนี้ยมันจะขึ้นแดงๆเนี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า ปกติเนี่ยถ้ามันจะขึ้นแดงแบบเนี้ย ถ้าค่าฝุ่นเยอะเนี่ยมันถึงจะขึ้นนะ แต่ว่าปกติตรงนี้มันจะขึ้นเขียว ตัวเลขที่มันสลับไป 38 เนี่ย ก็คือเป็น คุณภาพของอากาศที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย37 38 แต่ว่าที่มันขึ้นแดงเพราะว่า มันได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรอง นะครับ ก็คือเป็นไส้กรองตัวเนี้ยมันเหลือประมาณ 5-6% ผมก็สั่งมาใช้เวลาสั่งก็ไม่นานนะ อันนี้เขาส่งมาให้ก็ ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยส่งมาถึงแล้วสั่งผ่าน Lazada หรือ Shopee เนี่ยผมจำไม่ได้ นะครับก็จะเป็นแบบทัชนะครับระบบทัชตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าอื่นๆนะครับ โอเค ก็จะปิดพวกปิดไฟปิดแสงอะไรแบบนี้นะครับ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้ แต่หลักๆ เราตั้งผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ โอเค มาลองเปิดดูข้างในกันนะครับ ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องนะครับ เราจะลองเปลี่ยนไส้กรองกัน นะครับ กดปิดเครื่องไป กดค้างไว้นะประมาณสัก 3 วินาทีที่ปุ่ม ที่เป็นรูปเนี่ยนะ power อันนี้ปิดไป เสร็จแล้วก็ถอดก็ มันจะเป็นฝา มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวฝาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฝาแม่เหล็กนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับ เป็นแผงควบคุมอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าก็จะ เรียบๆนะครับ ไม่มีอะไร เปิดเข้ามา แต่ก็จะ มีฝาชั้นที่2นะครับฝา ตัวนี้จะเป็นในส่วนที่เป็นตัว นี่นะเป็นไส้กรองนะ ไส้กรองชั้นนี้ก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้เปลี่ยนบ่อย สัก 6 เดือนถ้าอากาศแย่แต่ว่าถ้าอากาศปกติอย่างเงี้ยก็1ปีเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะครับ1ปีก็ได้เวลาเปลี่ยน อันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับก็จะอยู่ชั้นบนสุดก่อนที่จะปล่อยออกอันนี้ชั้นที่2นี่จะอยู่ด้านล่าง ก็นี่ครับสังเกตอันนี้ผมเพิ่งทำความสะอาดไปนะ เพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อ 3-4 วันนี้เอง อันนี้ก็จะเป็นชั้นกองหยาบเห็นไหมมันจะมีแมงมียุงมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกดูดเข้ามา ก็ผมไม่ดึงออกมานะแต่อันนี้ก็ถอดดึงออกมาเอาไปล้างได้นะ เดี๋ยวเอาไปล้างได้นะถอดไปล้างไปเป่าอะไรอย่างเงี้ยฉีดน้ำ นะครับก็จะเป็นตะแกรงหยาบ อันนี้เป็นชั้นที่2ที่เราจะเปลี่ยนวันนี้ นะครับนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ ชั้นที่2ก็ถ้าจะเปลี่ยนก็ถอดอันนี้ออกนะครับ ถอด ก็ไม่ยากนะครับ นี่ถอดนี้ออก เอาไปเช็ดเอาไปเป่าไปล้างนิดนึงนะครับแล้วก็ เปลี่ยนอันนี้นะครับ ใส่กรองแล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับแต่ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับโดยที่เปลี่ยนจากตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวขอพอดวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับอันนี้ผมก็ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็ดันเข้ามามันก็จะแนบสนิทแบบนี้นะครับ มันจะมีด้านฟองน้ำนะครับสังเกตเราจะเอาด้านฟองน้ำเนี่ยมันจะเป็นฟองน้ำเนี่ย ใส่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็สวมลง นะครับกดเข้ามามันก็จะแน่นสังเกตเลย นี่คือความแตกต่างของใหม่นะครับกับของที่ใช้ไปประมาณสัก ไม่ถึง6เดือนนะครับประมาณสัก4เดือนนี่แหละนี่ดูนะครับสภาพ โอ้โห ดำเลยนะครับ ขนาดนี้เลยนะครับนี่คือสภาพนะครับก็ คิดเอาแล้วกันถ้าเป็นปอดคนนะครับจะเป็นยังไงนะครับถ้าเกิด อยู่โดยที่ไม่ป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึง โอเค จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปที่นะครับเก็บเข้าที่ ชั้นนี้เสร็จเข้าไปดันให้สนิทแล้วก็ปิดฝา เพียงเท่านี้อันนี้ก็คือขั้นตอนในการ เปลี่ยนกล่องนะครับแล้วก็ บำรุงรักษา อันนี้ประมาณนี้ เสร็จแล้วไอ้ตัวบนเนี่ย ก็ง่ายๆถ้าปกติเนี่ยตัวเนี้ยมันเปลี่ยนประมาณปีหนึ่งประมาณ2ครั้งหรือถ้าอากาศแย่ก็ประมาณปีหนึ่ง3ครั้งแต่ว่าไอ้ตัวบนเนี่ย ก็ปีละครั้งนะครับผมว่าก็กำลังดีนะปีละครั้งเนี่ยโอเค โอเคครับจากนั้น เราก็ปิดฝานะครับฝามันก็ปิดไม่ยากนะไม่ต้องใช้น็อตอะไรเลยก็สวมเข้าไปมันจะมีสลักอยู่ เห็นไหมมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นขาสลักอยู่2อัน แล้วมันจะมีเป็นแม่เหล็กอยู่นะครับ แม่เหล็กอยู่4จุดนะครับตามนี้ เราก็สวมเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วแบบนี้เราก็เปิด เครื่องได้ คือมันจะยังแดงอยู่นะครับเราต้องเข้าไปกดรีเซ็ต นะครับในแอปครับเปิดแอปขึ้นมา อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันทำงานก่อน ตัว นี้ก็เก็บเข้ากล่องนะครับแล้วก็เอาไปทิ้งให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มาดูกัน ตัวแอปเนี่ยผมต้องโหลดเป็นเวอร์ชันนะครับก็คือลงทะเบียนแล้วก็ลงเป็นเวอร์ชันที่เป็น China version นะ มันถึงจะเห็น นะครับมันถึงจะเห็นเป็นตัวเครื่องฟอก นะครับเป็นตัวนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาแล้วมันก็โหลดลิงก์มาประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เปิดขึ้นมานะครับผมใช้ตัวนี้ก็เชื่อมกับอินเทอร์เน็ตได้ เราก็เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะครับมาที่ถ้าเกิดเปิดเป็น Mi Home ไว้นะครับก็ smart home แบบนี้ไว้ก็เปิดขึ้นมานะครับตัวแอปพลิเคชัน จากนั้นก็ ด้านล่างนะครับด้านล่างมันจะมีเป็นลูกศรอยู่เห็นไหมเลื่อนขึ้นมาคุณจะเจอในส่วนที่เป็นตัวฟิลเตอร์อายุการใช้งานนะครับมันจะมี filter life กับ filter pro life นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนับถอยหลัง ไปนะมันจะบอกเลยว่าไอเนี่ยใช้งานไปกี่วันแล้วเหลือเวลากี่วันนะครับควรเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็เปลี่ยนก่อนละเพราะว่ามันดำผิดปกติละนะครับแล้วก็มีตั้งเวลาต่างๆอันนี้มันบอกไซส์ได้นะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ไซส์สูงสุดที่ตัวนี้ทำได้นะครับ จะอยู่ที่นี่ อยู่ที่125ตารางเมตรนะครับในบ้านนะก็ผมตั้งไว้นี้จริงๆบ้านหลังนี้มันใหญ่เกินแหละแต่ว่าเราก็อาศัยว่าเราสามารถเปิดปิดห้องน้ำปิดให้สนิทแล้วก็ เปิดเฉพาะห้องที่อากาศมันถ่ายเข้าไปนะเพื่อที่จะลดขนาด ของบ้านนะก็ลดไซส์บ้านมันก็เพียงพอแล้วก็เราก็มีจริงเราก็มีเป็นเครื่องฟอกเล็กๆอยู่ตามห้องด้วยแหละแต่ว่าเราก็ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เยอะไม่ต้องทำงานหนักไงเราใช้เครื่องเดียวจริงๆมันก็ครอบคลุมละ โดยปกติโอเคมาดูกันเปิดขึ้นมาจากนั้นเราก็ทำการรีเซ็ตนะครับมันก็จะมีบอกเห็นไหม reset life filter มันจะมีบอกให้ซื้อให้อะไรเงี้ยมีด้วยนะแต่ว่าเราก็กดรีเซ็ต แบบนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้ว ทีนี้มันก็จะอยู่ได้ประมาณอันนี้อยู่ได้ประมาณ90วัน มันบอก90วันจริงๆมันไม่ถึงเดือนอะ3เดือนเปลี่ยนเห็นไหมหน้ามันก็จะกลายเป็นสีเขียวกลับมาแล้วนะครับพอเรากดเปลี่ยน นะครับทุกๆ3เดือนอ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนทีหนึ่ง3เดือน800บาทอ่ะ ก็ตกเดือนละประมาณ100-200กว่าบาทนะครับไส้กรองแบบนี้ โอเคไม่สามารถเอาไปล้างทำความสะอาดได้นะครับก็ทิ้งอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ โอเค ผมเปิดแบบออโต้นะครับ เนื่องจากคุณภาพอากาศข้างนอกมัน ตอนนี้ อากาศมันยังแย่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะเนี่ย แต่จริงๆตอนที่ อากาศเนี่ยมันจะเป็นกองด้านบนมันจะเป็นกอง PM 0.3 นะครับ ก็คือเล็กลงไปกว่า 2.5 อีกนะครับ แล้วก็รวมด้วยไอ้ตัว 2.5 ด้วยมันบอกตามนี้นะ ก็คือที่มันเล็ดลอดขึ้นไป ก็คือกองไม่ให้มันเหลือเลยนะครับ ส่วนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันเป็นการกองที่เป็น PM 2.5 นะครับ หลักๆนะ เป็นพวก 0.4 นะครับ เป็นพวก 0.4 ไมครอน หรือว่าเล็กกว่านั้นประมาณนี้นะครับ โอเค มันจะมีการกรองก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็เปิดไว้ทั้งวันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานไอ้นี่ผมติดตั้งมารู้สึกจะเข้าปีที่ 2 ที่ 3 แล้วนะครับก็ติดตั้งไปก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้ เปลืองไฟอะไรนะ เพราะว่ามันก็จะมีแต่พัดลมแหละ คือถ้าช่วงอากาศดีๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เปิดนะครับ เราก็ปิดไว้นั่นแหละ แต่ว่าก็จะมาเปิดในช่วงเนี้ย ช่วงที่เป็นหน้าฝน นะครับเชียงรายเนี่ยช่วงที่เป็นหน้าฝนหรือว่าช่วง ตั้งแต่ หลังจากเดือน 5ไปแล้วเนี่ยอากาศเชียงรายจะดีนะครับ ดีมาก แล้วก็ ที่มันแย่เนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงเดือน 2 เดือนกุมภาเนี่ยเริ่มแย่ นะครับ เดือนกุมภาไปจนถึงเดือนเมษากลางๆเมษาเนี่ยอากาศจะเริ่มแย่ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมีพายุเข้ามามีอะไรเข้ามาเนี่ยค่าฝุ่นก็จะโอเคขึ้น แต่ว่าช่วงที่อากาศดีจริงๆเหมาะจริงๆก็คือช่วงเดือนพฤษภา นะก็คือช่วงหน้าฝนนะ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็อยู่ได้นะครับ คือเข้ามาในบ้านเนี่ยจะรู้สึกเลย ช่วงนี้ถ้าเกิดออกไปทำอะไรข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านเนี่ยเปิดประตูเข้ามาโหอากาศจะสดชื่น คุณจะรู้เลยว่าหายใจมันจะโล่งขึ้นมาเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นมีอาการภูมิแพ้ไง บางทีโอ้ถ้าอยู่ข้างนอกนานๆเนี่ยบางทีจะเป็นเลยนะอาการไซนัสกำเริบแต่ว่าก็ได้จุดนี้แหละช่วยต่ออายุชีวิตเรานะครับ ก็ช่วยให้อากาศมันสดชื่น มานั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งก็สดชื่นละ ไม่หนักจมูกไม่แน่นจมูกนะครับ ก็ช่วยได้สำหรับใครที่สนใจอันนี้ก็หาใน Lazada นะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะที่ ดูคลิปเก่าวิธีการติดตั้งอะไรพวกนี้ที่ทำไว้ตอนที่ช่างเขายังอยู่ ตอนนี้ช่างเขาไม่อยู่แล้วเขาไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้รับติดตั้ง เอาไว้ถ้ามีแผนนะครับว่าจะ มีรับติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกำลังหาช่างให้อยู่นะ เพราะว่าหลายคนมากนะปีนี้ติดต่อเข้ามาหาเราเนี่ยเยอะมาก ติดต่อมาที่ร้านนะครับร้านไม่ได้จำหน่ายนะ แต่ว่า ก็ต้องดูจังหวะ เพราะว่า งานติดตั้งเนี่ยหลักๆ มันจะไปยุ่งยากในเรื่องของการเจาะผนังนั่นแหละ ที่มันจะเจาะให้สวยนะบางคนไม่มีอุปกรณ์ในการเจาะที่มันเจาะเป็นรูกลมๆเงี้ยจะไปใช้สว่านเจาะ มันก็ทำให้กำแพงเรามีปัญหาได้ถ้าเกิดใครมีบ้านใหม่หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แนะนำนะถ้าเกิดใครต้องการติดตั้งจดจดจ้องจ้องอยู่ ผมว่าดีกว่าในรุ่นที่เป็นแบบ ตั้งฟอกในบ้านคือดึงอากาศในบ้านมาฟอกเงี้ย บางทีมันไม่ค่อยได้ผลนะมันก็ได้แหละ แต่ว่า ประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยมันน้อย ถ้าเจอสภาพอากาศแบบนี้โอ้โห เครื่องก็ 7-8 เครื่องอย่างที่เป็นข่าวครับ ติดตั้งไปบางทียังไม่รอดเลย แต่เนี้ยเครื่องเดียวมันสามารถทำให้อากาศเนี่ยอยู่ตัวเลข 2 หลักอย่างเงี้ย ใส่ 40 30 ก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเป็นตัวปรับในโหมดที่เป็นตัวเนี้ย เป็นตัว ไปที่ setting นะ เดี๋ยวผมจะเปิดเนี่ยเห็นไหมปรับโหมด เราสามารถปรับเลือกได้นะครับ ปรับตั้งค่าความแรงอะไรเงี้ย โอเค preset area home favorite นี่ปรับไปเลยนะครับ ปรับตามใจ ขึ้นมา อุณหภูมิปรับแรงเลยนะครับ มันสามารถดึงอากาศเข้ามาถ้าอากาศในบ้านมันแย่มากๆอะไรเงี้ย แต่ ลักษณะที่จะติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้นิดนึง คือคุณต้องมีเป็นบ้านที่เป็นลักษณะปิด ปิดก็คือปิดได้หมดนะครับ ปิดประตูปิดอะไรเงี้ย ไม่มีอากาศ ไม่มีช่องรูช่องอะไรที่มัน ให้อากาศถ่ายเทเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็จะได้ผลดี แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย ก็คือปิดหมด เป็นฝ้าปิด นะครับ ห้องปิดหมด เราสามารถปิดกั้นไม่ให้อากาศข้างนอกเข้ามาได้อย่างเงี้ย มันก็จะดีมากสำหรับติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ ประหยัดนะครับ คือติดตัวเดียวเนี่ย แทบจะใช้ได้ทั้งหลังนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้หลายจุดที่เป็นเครื่องฟอก นะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้มาติด ผมก็ติดพวกเครื่องฟอกตัวเล็กๆที่เป็นของเสี่ยวมี่นั่นแหละ 3.4 จุดอะไรเงี้ยติดเข้าไปมันก็ รู้สึกว่ามันต้องเปิดทั้งวันอะเปิดได้หลายเครื่องมันก็เปลืองไฟแล้วก็เปลืองพวกไส้กรองไง แต่นี้ตัวเดียวมันจบ นะ ก็แนะนำอะหามุมติดให้ได้นะครับ ก็ ดูติดตั้งก็คือพยายามให้มันอยู่ตรงกลางบ้านอย่างนั้นเนี้ยผมให้มันอยู่ชั้นล่าง มันก็จะดึงอากาศที่มันอยู่ข้างล่าง อากาศดีๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ชั้นล่างนะ มันจะไม่อยู่ด้านบนนะ หลายคนเอาไปติดชั้น2ก็มีนะ แต่ว่า ผมว่าข้างบนอากาศยิ่งแย่ มันก็จะช่วย มันก็จะข้อเสียของมันก็คืออากาศข้างบนมันแย่ มันดูดอากาศแย่มากๆเข้ามา มันก็เปลืองเรื่องไส้กรองไง แต่อันเนี้ยพอมันอยู่ด้านล่าง อากาศเย็น อากาศที่มันสะอาดหน่อย มันก็จะอยู่ล่างๆถูกไหม มันก็จะลอยอยู่ด้านล่าง อากาศแย่มันจะอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้น เราเอาอากาศที่ค่อนข้างดีเข้ามาฟอก มันก็จะทำให้ไส้กรองเราไม่เปลืองไง นะครับ แล้วก็พออากาศมันเข้ามาปุ๊บ มันก็จะไปทั่วทั้งหลังนะ มันเป็นการเติมอากาศเข้ามา อย่างตอนกลางคืนเนี้ยเราก็พยายามปิดประตูปิดหน้าต่าง อย่างเป็นห้องน้ำเนี้ยเราก็กดปิด เพื่อที่จะลด ไซส์ของพื้นที่ที่จะให้อากาศมันโฟลว์ไปได้นะครับ เราก็ปิด อย่างตรงเนี้ยตอนกลางคืนเราไม่อยู่ห้องทำงานห้องนั่งเล่นเนี่ย เราก็ปิดไว้นะครับ มันก็จะเฉพาะที่เป็นโถงทางเดินขึ้นไปชั้น2ชั้นอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับ ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็มาฝากไว้ นะครับสำหรับโมเดลนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้พวกชื่อรายละเอียดโมเดลเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าไป search หาได้ราคาตัวนี้อยู่ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 15,000 ถึง 18,000 นะ อันนี้ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ มันจะมีไซส์เล็กกว่านี้ 8-9 พันก็มีเป็นของหมี่ก็มีนะครับ จริงๆมีหลายรุ่นมีของหลายโมเดลอะ แต่ว่า ติดแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดใครที่ทำบ้านที่มีลักษณะที่เป็นปิดนะครับบ้านสมัยใหม่มันก็จะปิดหมดแหละ มันจะไม่เหมือนสมัยเก่าที่มีเป็นช่องลมช่องอะไรให้ลมผ่านเข้าออกให้ลมระบายอย่างนี้นะครับ แบบนั้นก็จะลำบากหน่อย ติดได้เหมือนกันแต่ว่า อากาศ ไม่ดีมันก็จะเข้าได้ตรงนั้นด้วยไงแต่ว่าแบบเนี้ย ก็ปิดแล้วอากาศในบ้านมันก็จะเต็มแล้วก็จะดันอากาศข้างนอกไม่ให้เข้ามาผ่านซอกประตูได้ด้วย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคครับ อันนี้ก็มาฝากกัน